เราอาจจะต้องตามกันไปดู ที่ที่มีการจำหน่ายพลุ แถวแถวริมแม่น้ำซึ่งทางสภ.เมือง อาจจะเตรียมไว้นะครับงั้นจราจร นะครับ รวมพลังชาวกาญจน์ต้านยาเสพติดที่โรงเรียนเทศบาล 5 เมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านโครงการใหม่ ให้สำเร็จผลแล้วก็ขณะเดียวกันเราจะจัดระเบียบจราจร ในปี 2557 ไปทีเดียวกันเลยนะครับเหตุเป็นต้นเนี่ยอย่างเงี้ยครับเรื่องจรกลางครับ งั้นครับเราก็จะใช้เวลาไม่เกินหลายจุดนะครับแต่เป็นที่โชคดีอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเราก็อยู่ในช่วงที่ เรื่องการจราจรสั้นๆนะครับ
ตรง5แยกหลักเนี่ย ถ้าพูดในส่วนของท่าม่วงเนี่ยเราจะมีตำรวจประจำอยู่ตลอด แทบจะเรียกว่า 24 ชั่วโมงนะครับ โดยเฉพาะแยกหลักที่มีตู้5ล้อ
ซึ่งปัญหาณขณะนี้ก็คือว่าบริเวณสี่แยกแขวงการทางนะครับ ได้มีการซ่อมสร้างถนนอยู่ โดยจะ จัดทำเป็นคอนกรีตนะครับ
การแรกเลยก็คือ ได้ติดตั้ง ป้ายประชาสัมพันธ์นะครับที่บริเวณแยก บริหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ประการที่สอง ในเรื่องของจุดที่มีปัญหาในเรื่องของ สภาพถนนเนี่ยมันมีอยู่จุดเดียวคือ จุดตัดถนนแสงชูโตกับ ทางรถไฟนะครับ ซึ่ง เป็นสภาพที่ทำให้รถหลายๆรถทุกคันต้องเบรกและทำให้เกิดอุบัติเหตุตอนนี้ได้ประสานแขวงการทางมาจัด ซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็รถสามารถวิ่งได้ราบรื่นไปเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน
สัญญาณไฟลูกแกครับถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ย มันจะติดตรงสัญญาณไฟลูกแกช่วงเลี้ยวขวาไปทางห้วยกระบอกนะครับ คือมันต้องเปิดสัญญาณไฟเคยหารือกับ ทางแขวงทาง ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาร่วมประชุมกันว่าอาจจะมีการปรับไฟหรือไงไม่ปรากฏปรับยังไงก็ต้องปรับอย่างนั้นนะครับแต่นี้ว่าเราก็ทางผมก็ทำเรื่องขอไปที่เทศบาลลูกแกว่าของงบประมาณในการขยายตรงช่วงเกาะกลางเนี่ยให้มันลึกเข้าไปหน่อยเพื่อที่จะให้รถเว้าเข้าไป แล้วก็ รถที่จะเลี้ยวขวาเขาเนี่ย มีเว้าเข้าไปรถตกจะได้วิ่งขึ้นมาได้ปรากฏ
ของผมก็จะพูดเรื่องลอยกระทงนะฮะฝากการบ้านไว้นิดหนึ่งสพรใดเนี่ยที่มีแพมีโป๊ะหรือแพล่องเนี่ย ก็ขอให้ไปร่วมกับกรมเจ้าท่าไปสำรวจซักแพโป๊ะเนี่ย มันจุ น้ำหนักคนที่จะลงไปลอยกระทงเท่าไหร่เนี่ยไปเขียนป้ายประชาสัมพันธ์บอกหัวโป๊ะซะเช่นลง20คน50คน100คนไม่นั้นเวลาลอยกระทงเนี่ยมันลงไปมากๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะล่มแล้วคนจะตายเนี่ยเราจะเสียหายส่วน เรื่องโป๊ะก็แทบทุกที่นะจะมีไปสำรวจซะวัดไหนโป๊ะไหนที่จะต้องจัดลอยกระทงท่าน้ำวัดเนี่ยไปดูซะไปทำป้ายประชาสัมพันธ์ให้
ก็สำหรับในส่วนของสภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับผมขออนุญาตนำเล่าสิ่งที่ท่านผบ.ได้ให้นโยบายไว้นะครับก็ในปีนี้เนี่ยในปีงบประมาณปี 57 เนี่ยในนโยบายเน้นหนักข้อที่ 13 เนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของสุภาพบุรุษจราจร งานจราจรเนี่ยอยู่ในหัวข้อนโยบายเน้นหนักของท่านเลยในข้อที่ 13 นะครับที่ท่านต้องไปตรวจโรงพักมีอยู่ 16 ข้อนะครับทีนี้เนี่ย หลักการของท่านผบ.ตร.เนี่ยนะครับก็คือว่า ท่านยึดแนว 3 ปีครับ 3 ปีตำรวจอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น 3 ปีตำรวจอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่ได้รับการปรับเปลี่ยนโยกย้าย 3 ปีตำแหน่งนะตำรวจอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้รับการอบรมท่านก็บอกว่ามันก็จะเหมือนไม้ที่ตายซากนะครับจะขาดความท่านพลเอกอุดมรักษ์สินธรรมที่ปรึกษาสบ10นะครับซึ่งรับผิดชอบในการศึกษาอบรมเนี่ยให้ทำการจัดหลักสูตรนะครับ4 สายงานหลักยกเว้นงานสอบสวนนะครับประกอบด้วยงานป้องกันปราบปรามงานจราจรงานสืบสวนและงานอำนวยการ ใน4นะครับสายงานหลักเนี่ยท่านแบ่งคนเนี่ยเป็นแบ่งข้าราชการตำรวจเป็นอยู่3กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่1คือกลุ่มหัวหน้าสายงานนะครับอันนี้ก็จะอบรมในหัวข้อวิชาที่จะเน้นหนักเรื่องของลักษณะการบริหารงานในภาพรวมนะครับว่าคุณจะบริหารงานยังไงนะครับแล้วก็การแสวงหาความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างไร กลุ่มที่2เป็นกลุ่มหัวหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ครับเช่นหัวหน้างานจราจรนะร้อยเวร20อันนี้คือกลุ่มรองสารวัตรนะครับก็จะเน้นหนักในเรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่งส่วนหนึ่งและบริหารส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องการแสวงหาความร่วมมือส่วนหนึ่งแล้วก็